Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.กรุงศรีค่ะ เปิดขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ต่างประเทศ เอ ไอ หก เอ็ม เก้า อายุประมาณ หก เดือน ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ผลตอบแทนประมาณ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท เสนอขายวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ด้านบลจ.วันส่งกองทุนเปิด วันไชน่าแวลู ห้าทับสาม ฟัน ตั้งเป้ายกเลิกโครงการที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา ห้า เดือน เสนอขายแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่บลจ.ธนชาต ประกาศจ่ายปันผลกองทุน ที เจ พี Challenge กองที่ หนึ่ง ให้แก่นักลงทุนในเดือนนี้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยกองทุนได้ลงทุนในกองทุน Nikkei สองร้อยยี่สิบห้า Exchange Trade Fund ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ